เปิดประเด็นข่าวค่ะ โดนสหรัฐอังกฤษปั่นหัว เบื้องหลังสวีเดนพังไม่เป็นท่า พบกรรมสนองหักรัสเซียเบี้ยวสัญญาตุรเคีย จากกรณีที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนค่ะเมื่อวันที่ 15 กันยายนว่านางมักดาเลนาแอนเดอร์สันแถลงเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของสวีเดนต่อมาเมื่อวันนี้ 15 กันยายนทางเพจ World Update ก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีสวีเดนผู้นำตกเก้าอี้เหตุประชาชนไม่หนุนต้านรัสเซียโดยอ้างอิงจากรอยเตอร์และอัลจาซีราระบุว่าเมื่อ 77 ปีก่อนหลังพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 ต่อสหภาพโซเวียตบรรพบุรุษชาวสวีเดนตระหนักดีว่าการเป็นปฏิปักษ์ทางสงครามกับชนชาติที่มีกำลังทหารกล้าแกร่งและมากล้นพลังงานไม่ใช่สิ่งที่ฉลาดนักมีแต่จะนำพาหายนะสู่บ้านเมืองและประชาชนให้พินาศย่อยยับไม่มีประโยชน์ด้านบวกใดๆเลยดังนั้นจึงนำสวีเดนสู่ชาติที่เป็นกลางไม่ยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างประเทศอย่างออกนอกหน้าไม่เข้ากลุ่มสงครามนาโต้แต่สหรัฐอังกฤษเห็นว่าสวีเดนได้สิทธิ์ใช้ทรัพยากรรัสเซียเพื่อนบ้านอย่างเหลือเฟือสงบสุขมานานจนมีเงินคงคลังเหลือมากเกินไปก็เลยปล่อยข่าวกลองลวงว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามต่อสวีเดนต้องคว่ำบาตรต้องสมัครเข้าร่วมกลุ่มสงครามนาโต้แล้วสหรัฐอังกฤษจะรับประกันความมั่นคงจะมายืนเคียงข้างเสมอเพียงสั่งออเดอร์อาวุธเท่านั้นสวีเดนเชื่อสนิทใจจึงคว่ำบาตรรัสเซียสั่งซื้อฝูงบินรบสหรัฐหลายสิบลำแล้วก็สมัครเข้านาโต้จึงถูกรัสเซียตัดพลังงานน้ำมันและก๊าซและถูกตุรเคียขัดขวางยื่นเงื่อนไขต้องส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนกลุ่มก่อการร้ายเคอร์ดิสถานหรือ PKK จำนวน 72 รายมาก่อนสวีเดนก็รับปากลงนามข้อตกลงระหว่างประเทศต่อหน้าสักขีพยานแต่ส่งมาให้แค่คนเดียวที่เหลืออีก 71 คนทางสวีเดนประกาศเบี้ยวข้อตกลงตุรเคียก็ไม่ยอมให้รัฐสภาโหวตรับรองให้สถานะเข้านาโต้สมบูรณ์สวีเดนขาลอยมาถึงทุกวันนี้ตั้งแต่นั้นมาสวีเดนก็อยู่ในสถานะชาติที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัสเซียราคาพลังงานก๊าซ LNG ที่ซื้อจากสหรัฐแพงกว่ารัสเซีย 10 เท่าส่งผลต่ออัตราเงินเฟ้อค่าครองชีพและค่าไฟฟ้าทวีคูณขึ้นจากเดิมราว 5 เท่าขึ้นเป็นหลักแสนสร้างความเดือดร้อนกับประชาชนทั้งแผ่นดินคะแนนนิยมรัฐบาลโปรสหรัฐตกต่ำฝ่ายค้านแนวอนุรักษ์นิยมคะแนนแซงหน้าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาสวีเดนมีประชากรต่างประเทศอพยพเข้าประเทศมาจำนวนมากราว 1 ล้านคนได้รับสัญชาติสวีเดนต่อมาเกิดอาชญากรรมรุนแรงตามมามากมายมีอัตราการเสียชีวิตจากการปะทะกันระหว่างแก๊งอันธพาลสูงที่สุดในยุโรปเมื่อสวีเดนจัดการเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมา แม้ว่าพรรคโซเชียลเดโมแครตของนายกรัฐมนตรีแมกดาเลนาแอนเดอร์สันจะได้เสียงมาเป็นอันดับหนึ่งแต่ไม่สามารถรวมเสียงข้างมากเกินกึ่งในสภาได้เพราะพรรคอื่นไม่เอาด้วยทำให้ผู้นำสวีเดนประกาศยอมรับความพ่ายแพ้โดยการลาออกตกเก้าอี้พรรคเธอครองอำนาจมานานถึง 8 ปีกลายเป็นประเทศลำดับที่ 5 ในสหภาพยุโรปที่รัฐบาลล้มลงในรอบไม่ถึงครึ่งปี กลุ่มพรรคการเมืองฝ่ายขวาแนวอนุรักษ์นิยม 4 พรรคซึ่งประกอบไปด้วยพรรคเดโมแครตสวีเดน คริสเตียนเดโมแครตและพรรคเสรีนิยมที่ชูนโยบายชาตินิยมสวีเดนจะต้องมาก่อน คล้ายๆกับพรรครีพับลิกันของโดนัลด์ทรัมป์และก็ต่อต้านผู้อพยพเข้าเมืองสามารถรวมเสียงข้างมากในสภาได้แบบเสียงปริ่มน้ำ 176 ต่อ 173 เสียง โดยนายอูคริสเตอร์สัน หัวหน้าพรรคแนวคิดสายกลางจะเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลชัยชนะคว่ำรัฐบาลอดีตนายกรัฐมนตรีแมกดาเลนาแอนเดอร์สันแห่งสวีเดน ครั้งนี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ตั้งแต่ปี 2014 ในสวีเดน เพราะตั้งแต่ปี 2010 พรรคประชาธิปไตยสวีเดนที่จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลใหม่ถูกพรรคใหญ่ๆรังเกียจกีดกัน และต่อมา 2019 พวกสายกลางในพรรคขับสมาชิกหัวรุนแรงออกจำนวนมากเพื่อพยายามปรับตัวและประกาศว่าพวกเขาพร้อมที่จะร่วมมือกับพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมแล้ว สรุปแม้รัฐบาลโปรสหรัฐชุดเดิมจะล่มสลายไปแล้ว แต่ด้วยรัฐบาลสวีเดนชุดใหม่เสียงปริ่มน้ำมากแค่ 3 เสียง ดังนั้นหากเดินหน้าคว่ำบาตรเป็นปฏิปักษ์รัสเซียละทิ้งความเป็นกลางเดินเข้าหานาโต้เมื่อเจอค่าครองชีพสุดแพงในฤดูหนาวสังคมก็จะขัดแย้งกันจนรัฐบาลใหม่ขาดเสถียรภาพถูกนักธุรกิจอุตสาหกรรมและประชาชนต่อต้านไม่นานก็จะอ่อนแอจนล้มคลืนลงอีก
พิเศษครับท่านผู้ชมสำหรับทุเรียน lover นะครับอันนี้แบบแกะเนื้อเนี่ยทุเรียนก้านยาวเกรดพรีเมียมนะครับแกะพร้อมทานหวานอร่อย 1 กิโลกรัมครับ 2,099 บาท ซื้อ 2 กิโลกรัมนะครับลดทันที 100 บาทส่งฟรีกันไปเลยครับ อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนแกะเนื้อพร้อมทานนะครับหมอนทองปราจีนเกรดพรีเมียม เนื้อสีเหลืองแห้งเนียนนะหอมมัน 1 กิโลกรัม 1,299 บาท 2 กิโลกรัมลดไปเลยเท่าไหร่ 50 บาท ส่งฟรีไหมส่งฟรี ถ้าท่านผู้ชมอยากได้ทุเรียนแบบยกลูกนะครับ อันนี้มาเลยครับ ทุเรียนหลงลับแลนะครับ จากที่ไหน อุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ครับ ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ จากอำเภอลับแล นี่เริ่มเลย 1.5 กิโลกรัมนะครับ ไม่มีเสี้ยนเนื้อละเอียดนะครับ กลิ่นหอมดอกไม้ป่าอ่อนๆ รสชาติหวานมันนะครับ มาตรฐาน GI นะครับเนี่ยซึ่งได้รับการจดทะเบียนว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของอุตรดิตถ์นะครับ1ลูก 1.5 กิโลครับ 999 บาท 1,000 ทอนบาทหนึ่งแต่ถ้าซื้อ 2 ลูกลดไปเลย 100 บาทครับ